เก่งรุดดากพี่น้องเอ้ยข่อยว่าสิว่าเว้า ซิมอนใส่แพมเพิร์สจินว่าหลุดดาก
Lamp aan.
สวัสดีช่อง Simon NL channel พี่น้องเอ้ยบ้านข่อยก็หกคือเก่าสภาพเดิมลูกพากันเล่น
Chocola.
วิดีโอข่อยก็ถ่ายหลายมือละสิบคลิปพุ่นละพี่น้องเอ้ยลงวิดีโอ ช่องพี่อยู่ <laughs>
Heerlijk.
ช่องฟรีข่อยก็ลงเอาลงเอาสารวันลง เอา
Ik slaap nog.
บางซีวันเก่งหลุดดัก <laughs> เห็นแต่แพมเพิร์ด
Van de bed voor
ซีวันคือมาเท่เลยพี่น้องเอ้ยข่อยอยากหัวลูกข่อยเก่งหลุดดัก
slapen.
<laughs> เห็นแต่แพมเพิร์ด ซีวันเอาเก่งขึ้นอีกแน่พี่น้อง เจ้าคำซอยข่อยแน่พี่น้องคำขันแน่
Ik wil slapen voor mijn bed.
ซีมอน ตึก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 คุณนะพี่น้องเอ้ย
Ik eet de appel.
ลูกข่อยหาแนวมากินแล้ว
Auw,
ข้อความอันใน
voeten.
พี่น้องฝากไว้ในช่องของข่อยบ่ต้องห่วงเด้อค่ะเด้อข่อยตามไปเบิดสุบ้านสุเฮียนล่ะถึงว่าข่อยจะลงคลิปหลายก็สร้างข่อยก็ตามได้สู่คนคือเก่าไม่ยังเกาะ
Mag ik deze snijden?
โอเคโอเคคลิปหลายๆเอาใจพี่ยุพี่น้องเอ้ย <laughs> เบรกกินแอปเปิลพี่น้องจ้าลูกข่อย สไตล์บ้านๆบางคนกับเบิ่งคลิปข่อยกับว่าทันข่อยลงมือละบืบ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 เอิ้นพี่น้องคนมากินน้ำแน่แอปเปิลเอิ้นพี่น้องคนมากินแอปเปิลน้ำแน่แฟนะฟังบ่รู้เรื่องภาษาไทย <laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยอัดคลิปอัดไว้หลายๆหลายๆลงเอาลงเอาล่ะพี่น้อง ตามสไตล์ข่อย ช่องเขาให้ลงฟรีข่อยก็ลงเอาลงเอา <laughs> ข่อยอยากหัวคนเบิ่งคลิปข่อยบ่ทัน
Mama eten.
เอาอีหยังอีกลูกเอ๋ยมาเบิ่งแอปเปิล <laughs> เอาแอปเปิลมาให้ข่อย เอากัดเบิ่งดิกัดเบิ่ง
Bam!
เพื่อนหยอกกันแล้ว กัดเอาโลดแซ่บบ่แซ่บบ่เอามาพี่เปลือกมาพี่เอามาใส่พี่ บอกเอาเปลือกมาใส่พี่เลียเอาแผลบแผลบ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อที่อุตส่าห์เข้ามาเบิ่งคลิปข่อย
Mama.
ถึงจะเบิ่งบ่ทันทยอยเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม หรือจะแชร์ให้ข่อยแน่ก็ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดว่างๆกดไลค์ให้นำแน่ คลิปบางคลิปวิวข่อยมันก็หลายละหลายอยู่ ผู้แล้วเว้าเป็นว่าแต่ของช่องดัง <laughs> วิวก็ขึ้นหลายดีอยู่แต่ว่า sub บ่ขึ้นนำบ้านนำเมืองเขาดอกพี่น้อง sub สารวันลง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 สารวันลงลงเอามาใส่พี่ sub บ่ขยับไปใส่มีแต่ลงอย่างเดียวแซ่บบ่บ้านข่อยก็รกคือเก่าล่ะพี่น้องมีเด็กน้อยเล่น พักเบรกกินแอปเปิลหายเมื่อยก็เอาคือเก่าหยอกกันสนุกสนานเอามาใส่มือพี่ บอกว่ามาใส่มือโอ้ยกวนข่อยได้ดูข่อยนี่สไตล์บ้านบ้านอ่านหนังสือแล้วๆก็บ่นอน ปิดเทอมแล้วก็นอนดึกสักหน่อย ได้โอกาสได้อาทิตย์หนึ่งนอนดึกได้แซ่บบ่
Apple.
แอปเปิลนั่นแหล้ว
Apple.
ให้น้องนำนั่นแน่อ่ะเต้นดิติ๊ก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 อะแล้วติ๊กลูกข่อยจะเสียเส้นบ่พี่น้อง ติ๊ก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 คุณเหลือปันหมา <laughs> คุณร้องเพลงข่อยอยากหัวเด้บางคนก็ว่าข่อยพากไปพร้อม เอาข่อยก็พากแล้วพี่น้อง ติ๊ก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 ลูกข่อยก็มักสนุกสนานข่อยก็มักม่วนข่อยก็เว้าได้หมดมือแล้วข่อยบ่ขึ้นเวทีพี่น้องเออเด็กน้อยปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งข่อยให้เวลาลูกเล่นนำลูกอาทิตย์หนึ่งก็เลยบ่ขึ้นเวทีจักเที่ยหมู่คนใดที่ถามหาข่อยก็สิอัดวิดีโอนี่ละเว้านำพวกเจ้าเอาเด้อคลิปวิดีโอบางอันก็สั้นๆข่อยก็เฮ็ดสั้นบางอันก็ยาวเกินบ่พอดีจักอย่างดอกข่อยล้นบาทจักหน่อย <laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้แน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยไลค์ไลค์ข่อยได้หน่อยโพดไลค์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 ให้แน่ไลค์อยู่ไสก็ให้แน่พี่น้อง วิวขึ้นเอาขึ้นเอาสารวันขึ้นเอา แต่ว่า sub คงที่ปกติคือเก่ากสิลาพี่น้องไปคือเก่าตามมาตรฐานพียูลงเอาลงเอาแล้วคลิปข่อย <laughs> เอามา bye bye พี่น้องเพื่อนแน่ bye bye แน่เร็วแฟนาซิมอน bye bye ใส่เบิ้ง bye bye เอาว้ายขอบคุณคนที่เขามารับชมเขามาติดตามด้วยค่ะเด้อลาจากพี่น้องไปหารับหานอนก่อน bye bye จ้า